มีการกำหนดพื้นที่ที่จะตั้ง กาสิโนและเอนเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์ที่จังหวัดภูเก็ตเรียบร้อยแล้วและใบอนุญาตแรก จะเป็นของคนที่ทำกาสิโนที่มาเก๊า แต่คนนี้เป็นนอมินีของผู้ยิ่งใหญ่ที่มีอำนาจเหนือกฎหมาย ตอนนี้กำลังมีการผลักดันให้มีการเปิด กาสิโนเสรีและเอนเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์ในประเทศไทย และมีพื้นที่ ในการจัดตั้งอยู่ประมาณ 10 จังหวัด จังหวัดลำดับหนึ่งที่จะมาก่อนเพื่อนเลยก็คือ ภูเก็ต จังหวัดที่สองก็คือเชียงใหม่ มีชลบุรี มีขอนแก่น แล้วก็มีอีกหลายจังหวัดต่อเนื่องกันไป 10 พื้นที่ ทั่วประเทศ แต่สิ่งที่กำลังเป็นที่ติฉินนินทากัน และก็เริ่มขยายกันไปในวงกว้างก็คือว่า มีขาใหญ่ จอง ใบอนุญาต ตั้งกาสิโนและเอนเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์ที่จังหวัดภูเก็ต เรียบร้อยแล้ว ขาใหญ่คนนี้เขาบอกว่าลักษณะรูปร่างหน้าตาเหมือนคน ที่เพิ่งลงไป จังหวัดภูเก็ต มีการกำหนดพื้นที่ ที่จะตั้ง กาสิโนและเอนเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์ที่จังหวัดภูเก็ตเรียบร้อยแล้วและใบอนุญาตแรก จะเป็นของ คนที่ทำกาสิโนที่มาเก๊า แต่คนนี้เป็นนอมินีของผู้ยิ่งใหญ่ที่มีอำนาจเหนือกฎหมายเป็นผู้มีบารมีเหนือกฎหมายเหนือรัฐธรรมนูญ นี่เขากำลังติฉินนินทากัน กาสิโนที่ภูเก็ต ผู้มีบารมีเหนือรัฐธรรมนูญ เหนือกฎหมายอภิสิทธิชน เอาไปแล้ว ใบอนุญาตที่จะตั้งกาสิโนที่จังหวัดเชียงใหม่ เอาไปอีก ใบอนุญาตที่จะตั้งกาสิโน ที่จังหวัดชลบุรีเอาอีกแล้ว นี่จอง3จังหวัดนี้ไว้เลย ภูเก็ต เชียงใหม่ชลบุรีจะต้องเป็นของชาย ที่มีอิทธิพล เป็นเจ้าของรัฐบาลตัวจริงแต่มีนอมินีจากมาเก๊า นอมินีจาก ออสเตรเลีย และ จะสวมนอมินีชาวสิงคโปร์ มาเป็นผู้ประมูล แล้วก็ได้ใบอนุญาต กาสิโนและเอนเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์ นี่ก็สูตรเดียวกันครับ กับการผูกขาด พลังงานของประเทศไทย ขาใหญ่คนนี้ถือหุ้นลม ในบริษัทที่ผูกขาดพลังงานของประเทศไทยจริงๆแล้ว เจ้าสัวที่บอกว่า เป็นผู้ผูกขาดพลังงานยังมีคนที่อยู่เบื้องหลังคนหนึ่ง และคนคนนั้นก็คือ ผู้ มีบารมีเหนือกฎหมายเหนือกระบวนการยุติธรรมทั้งปวงนั่นแหละครับ ถือครึ่งหนึ่ง เพราะถ้าไม่ได้เขา ไอ้เจ้าสัวคนนี้ก็ไม่มีทางได้ผูกขาดพลังงานของประเทศ นี่คือกระบวนการที่อัปยศและบัดซบที่กำลังกลับมาประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง นโยบายกินรวบ ไม่กินแบ่ง ก็ดูครับว่าจะจบยังไง มันจะไปพร้อมอวสานแผ่นดินเพื่อไทยหรือไม่ ไม่รู้ แต่ตอนนี้เริ่ม มีคนเหม็นขี้หน้าวิธีการกินรวบแบบนี้แล้ว พลังงานก็เอาไปแล้ว ถือหุ้นลม ซ่อนอยู่ภายใต้กองทุน private fund ที่ตั้งอยู่ไม่ได้ระบุชื่อว่าเป็นของใครมาถือหุ้น ก็ได้มาตั้งแต่นู่นแหละครับ สมัยที่มีการแก้กฎหมายและให้เกิดการปล้นประชาชน ใช้พลังงาน ปล้นประชาชน นี่ จะเอาอีกแล้ว Entertainment Complex Casino ที่ภูเก็ต Entertainment Complex Casino ที่ เชียงใหม่ Entertainment Complex Casino ที่ชลบุรี นี่จะเลยไปถึงขอนแก่นบ้านผมหรือเปล่าไม่รู้นะ กินไม่รู้จักอิ่มเลย จะผูกขาดประเทศนี้ไปถึงไหน จะเอาหมดทุกสิ่งทุกอย่างเหรอ ตายไปเกิดแล้วตายไปเกิดแล้วไม่รู้กี่ชาติก็ใช้ไม่หมด นี่ไงครับวิสัยของโจรปล้นชาติ ตัวจริงเสียงจริง ท่านทั้งหลายครับ หลังจากที่ผมเปิดเผยเรื่อง ที่ ตัวแทนที่ปรึกษากระทรวงต่างประเทศสหรัฐอเมริกา เปิดเจรจากับกลุ่มชาติพันธุ์ เปิดเผยเรื่องการจัดประชุม ที่สวิตเซอร์แลนด์ของกลุ่มชาติพันธุ์ที่จะไปพบปะกับตัวแทนรัฐบาล NUG ที่สวิตเซอร์แลนด์ และชี้ให้เห็นว่า สหรัฐอเมริกากำลังจะเข้ามาเป็นผู้เล่นสำคัญในสงครามกลางเมืองของ เมียนมา โดยการผูกสัมพันธ์กับกลุ่มชาติพันธุ์ ที่มี ลักษณะ พื้นที่ตั้ง ให้กลายเป็นรัฐกันชนไม่ให้ จีน ยึดครองเมียนมาและใช้เป็นทางออก ทะเล ไม่ต้องการให้เมียนมากลายเป็นมณฑลหนึ่ง ของจีน พื้นที่คะฉิ่น พื้นที่รัฐฉานเหนือ พื้นที่รัฐฉานใต้ พื้นที่ปะโอง พื้นที่ขยา พื้นที่กะเหรี่ยง พื้นที่มอญ พื้นที่ตะนาวศรี ลากยาวไปถึงพื้นที่ของรัฐชิน และกำลังพยายามประสานงานกับ อารักันอาร์มี่ ที่กำลังจะยึดยะไข่แบบเบ็ดเสร็จ